ສະບາຍດີ
เป็นจั่งใดแหน่อยากถามความรู้สึกทั้งสองที่ว่าได้มาร่วมชมอ่าเอิ้นว่าในงานเปิดโตเพลงใหม่ของสาวๆ บี พี แอล มีความประทับใจได้ในในมื้อนี้เจ้า
เนาะก่อนอื่นก็คือแบบรู้จักเอื้อยเพิ่นอยู่แล้วเนาะเพิ่นอยู่ในวงการก็คือติดตามทุกอ่า อี พี ที่ว่าเพิ่นนั่นได้แบบว่าอ่าถ่ายทอดออกมาเนาะก็คือแบบม่วนนำเพิ่นหั้นแหละแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อเปิดตัวเพลงแล้วก็ครบรอบสองปีก็รู้สึกแบบว่าดีใจแทนเพิ่นเนาะที่แบบเพิ่นเพิ่นมาได้ฮอดจุดนี้แล้วก็รู้สึกว่าเอื้อยทุกคนหั้นน่ะตื่นเต้นแล้วก็แบบภูมิใจในจุดๆนี้ก็คืออยากขออวยพรเอื้อยก็คือขอให้เพลงนี้ปังๆ
โดยสำหรับอาลีเองเนาะก็ภูมิใจนำเพิ่นเพราะว่าการเดินทางของเพิ่นก็เอ่อใช้เวลาระยะเวลาหั้นก็โดนพอสมควรเนาะก็ถือว่าภูมิใจแล้วก็เป็นน่าติดตามน่าติดตามชมใน อี พี ต่อๆไปเพราะว่าก็เป็นติ่งเพิ่นอยู่แล้วเว้าไปเนาะ <laughs> ก็ติดตามผลงานเพิ่นมาเรื่อยๆก็ถือว่าประทับใจในสิ่งที่เพิ่นสื่อออกมาบ่ว่าจะเป็นด้านเอ่อสะท้อนให้เราได้รู้ว่ามันจะเป็นสะท้อนเกี่ยวกับให้เรารู้ในสังคมในปัจจุบันเนาะโดย
เลย จากถามทั้งสองกับผลงานถ่ายแบบเซตล่าสุดที่ผ่านมาให้กับผลิตภัณฑ์เบียร์ไฮเนเก้นเป็นได้แน่ๆที่ว่าได้ร่วมงานกันกับไฮเนเก้นแบบประจำเลยหรือว่าเป็นเป็นอ่า
อือฮึ
brand ambassador ของทางแบรนด์เลยบ่หรือจั่งใดเดี๋ยวนี้
ก็สำหรับโยก็เป็น เค โอ แอล ของทางอันแบรนด์
อ๋อโดย
แบรนด์อัน Heineken เพิ่นเนาะก็คือร่วมงานเพิ่นมาเกือบ สามสี่ ปีแล้วก็คือมาโดนเติบแล้วเนาะก็คือแต่ว่ารู้สึกว่าสองปีแล้วที่ได้ถ่ายร่วมกับอาลีก็คืองานคู่
โดยหากก็ได้เข้ามาเนาะสำหรับอาลีเองก็ถือว่าเป็นสองปีเนาะสำหรับที่ได้เข้ามาถ่ายร่วมจอยในกับอ่าโครงการเบียร์ไฮเนเก้นนี้
โดย โดยโดยอันคือได้ข่าวว่าอันทั้งอ่าน้องโยโย่อันในวาระต่อไปนี้น่าจะได้เป็น brand ambassador ของของของเสื้อเป็นได้ในความคืบหน้าเนาะ
อาก็คือตอนนี้ก็คือเพิ่นกำลังเกี่ยมเรื่องแบบการคอลเลกชันใหม่ที่จะเกี่ยมถ่ายทำในไวๆนี้ก็คืออยากให้ทุกคนติดตามว่าอ่าในคอลเลคคอลเลกชันใหม่ตัวนี้ของเพิ่นหั้นมันสิเป็นเกี่ยวกับประมาณจั่งใดเพิ่นสิสื่อถึงอ่าเรื่องเสื้อผ้าเป็นประมาณจั่งใดก็คืออยากให้ทุกคนได้ติดตามไปนำกันตัวนี้หั้นแม่นน่าจะไวๆนี้ที่จะเปิดตัวให้ทุกคนได้รับรู้ไปนำกัน
แม่น
ว้าว
สำหรับแบรนด์ห้องเสื้อก็สิเป็นแบรนด์อ่า Ministry of Seal เนาะทั้งสองคนเราก็สิเป็นพรีเซนเตอร์คู่นำกันในงานนี้
งานคู่
อีกงานหนึ่งแล้ว
ว้าวถือว่ารับงานคู่กันประจำช่วงนี้
รับรับได้เรื่อยๆสปอนเซอร์เข้าได้เรื่อยๆ
ว้า
แม่น
เด้อ
โดยโดยถือว่าเห็นออกงานกันแบบว่าดุแฮงช่วงนี้
<laughs>
<laughs> โดยก็พอประมาณหนึ่ง
โดย โดยอ่าอยากถามโยโย่เนาะอ่าคืออ่า เห็นทางน้องมีภูทางคริสติน่าได้เอื้อตูนปล่อยซิงเกิลเพลงโกเกอร์ไปได้แน่ได้ซุ้มระบอกเป็นได้ในประทับใจบอกกับผลงานเพลงของเอื้อยเพิ่น
โดย ก็คือเนาะ อันนี้จะเป็นเพลงที่แบบว่าเอื้อย ของเอื้อยตุ่นเพิ่นอยู่แล้ว แล้วเพิ่นเอามาแบบอันนั้นใหม่ ก็คือแบบจากปกติก็คือม่วนอยู่แล้วเนาะ แล้วบัดนี้มันได้อีกสามคนเพิ่นมาร่วมงานกัน
โดย
ก็คือแฮ่งแบบ แฮ่งเฮ็ดให้แบบว่าอยากติดตาม ตอนนี้หั้นคือลุ้นกับ เอ็ม วี อยากเบิ่งท่า ท่าลุ้น เอ็ม วี ไวๆนี้ แต่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่าปลุกใจสาวๆ เฮ็ดให้เราแบบว่าอยากลุกขึ้นมาเป็น เป็น เป็นพลังอันหนึ่งที่เฮ็ดให้ผู้หญิงเราแบบอยากสู้ขึ้นมา รู้สึกว่าแบบลุ้น เอ็ม วี
โดยอ่ะสุดท้ายจะให้ทั้งสองฝากผลงานกับแฟนๆเลยจ้ะ
โดยสำหรับอลีเองเนาะก็อยากฝากผลงานจะถ่ายเปิดกล่องไวๆนี่วันที่หกนี่แหละเดือนเจ็ดนี้เปิดกล่องอ่าเรื่องหนังพรมแดงเนาะหลังพรมแดงโดย
โดยสำหรับโยโย่ก็คือฝากทุกคนติดตามเนาะ ก็คือไวๆนี้จะได้ถ่ายคอลเลกชันใหม่ แล้วก็เปิดโตเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ของทางห้องเสื้อเพิ่นเนาะ จะเป็นจั่งใดจะ อ่า มีดีไซน์หยังประมาณจั่งใดก็ฝากทุกคนติดตาม แล้วก็ฝากทุกคนติดตามทาง Facebook ไอ จี โยเด้อ จะมีงานอิหยังเรื่อยๆก็จะแบบจะ อ่า ผ่านทางโซเชียลต่างๆ ให้ทุกคนได้ติดตามไปนำกัน
โดยขอบใจ
โดยเข้าใจอะไร
ขอบใจ
สนับสนุนโดย ລາວໂຮມອະສັງຫາລິມະຊັບ ຫ້ອງເສື້ອ ມາຍສະຕາຍ ເມນໂຟນເດີ ຄຳເພົາສັ່ງໄດ້ ເດີບາເບີລາວ ມິສເຕີລາວ ແລະ ມິສເຕີອິນເຕີເນຊັນແນລລາວ ວີແຄ ໂສມສະກັດເພື່ອສຸຂະພາບ.